เด็กหญิงชดาพรหอมสมบัติเด็กหญิง การมณีดำศรี เด็กหญิงปริชัดลุจิต อาจจะได้รำบูชาถวายเป็นอายุวัฒนมงคลแด่พระคุณหลวงตา ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยเด้อ
ดังไม่ดิ้น
นิมนต์เปิดกัน
หาเจอว่าน้องเห็นมาก
มันอยู่ไกลอยู่ในโบสถ์ ผ่อนในดอกเลยแล้วเนาะ
นะครับเพิ่งเตรียมตัวมานะครับเป็นพิเศษนะครับ
อันนี้เป็นมาใส่บาตรเป็นอยากรับบูชา ท่านห้องเปิดเลยเด้อขนาดเด้อ
นะครับเยาวชนนะครับตั้งใจที่จะรำถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อ แต่เพิ่งจะเตรียมตัวมานะครับก็เลยขอโทษขออภัยนะครับ
หกสิบเก้าปีเด้ออายุวัฒนามงคล
เสียงเสียงดนตรีเดินทางมาไกลนะครับยังไม่ถึงนะครับต้องรอก่อนนะครับ
พระคุณหลวงตา พี่น้องก็เดินทางมาหลายครับ ถวายกำลังใจพระคุณหลวงตาเฮาเด้อ เอาขอเสียงปรบมือ ดังๆเด้อ
ตกแต่งไว้ เป็นไม้สี วันนี้ เป็นวันดี จึงได้มี การมงคลจึง ได้มี การมงคล ย มาเยอะขวัญเจ้าเอ๋ย
เอาขอเสียงปรบเออเออ ไหลเนาะเอาเจริญพรคุณแม่ผู้เขามารับของที่ระลึกจากหลวงตาก่อนเด้อรางวัลนางกอดนางลำกับคณะลูกหลานกันต่อเด้อ
หย่อนแสงคักแท้
เออเขามาโหลดมาบ่เป็นหยัง จาก นางลำเป็นลำของที่ระลึกแล้วก็เป็นพิธีสามีจิกรรม
คณะนางรำนะครับจะรับของระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่
เตรียมเครื่องสักการะบูชาเด้อ
มีสองคณะด้วยกันนะครับคณะหนึ่งเป็นคณะพิเศษนะครับ
เจ้าหน้าที่ ไปพิธีการ อนุโมทนาพระอาจารย์บุญเลิศทิติยโนกรมวัดสว่างวนารามบ้านไผ่ใหญ่พร้อมกัน วันนี้เข้าไป ตะเกียมหนึ่งถัง พระตา มะขาม ต่อสมอหนึ่งถุงอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ ขณะนั่งล่ำให้อายุมันคนยืน
ขอโทษขออภัยภาพมันย้อนแสงนะครับ
เด้อ หกเด้อ รวมกันแล้วจะได้อยู่ดอกเจ็ดหาพัด <laughs> เนาะ นี่พระครูแข็งแรง สดมากข้าราชการบำนาญเนาะเป็น มีจิตอาสามาลำบูชาถวาย พระรัตนตรัยถวายเป็นอายุวัฒนามงคล แด่พระคุณหลวงตา นอกจากหันกับคณะลูกหลาน บ้านบ่อบัวเนาะเป็น มาเห็นกัน
สอง
อยากลำบูชา
คณะนางรำนะครับ
ถือว่าเป็นการแสดงออก
รับนะครับของชำร่วยจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับยกความตั้งใจนะครับ
อนุโมทนาสาธุการ
รำถวายทุกปีทุกปีแต่
มีความสุขความเจริญวันที่หกเด้อหกพฤศจิกาจงไปมาลำไหม เป็นวัน บุญกฐินสามัคคีฉลองมหาปริญญา อนุโมทนาปู่บุญเชื่อมปุญญาทโร บำรุงธาตุขันหลวงตานี่สองร้อยบาท หลวงพ่อ สิริปุญโญสองร้อยสิบเก้าบาทพระมหาองค์อาตาสโพ บาทพ่อ อาจเลิศห้าร้อยบาทพ่อทีรับอินตา ห้าร้อยบาท สองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
นอกจากนั้นก็อนุโมทนาหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโค ร่วมบุญทุกอย่างทุกรายการน้อมบุญถวายพระคุณหลวงตานี่สามพันบาท ก็จำนงคุณเสียดบ้านเราขวาวหนึ่งร้อยบาท แม่อรไทยโรจรัตหนึ่งร้อยบาทคุณครูนวลเกื้อทานพร้อมครอบครัว ค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงห้าร้อยบาทพ่อประเมไทยพุทธขิน สามร้อยบาท นอกจากนั้นแม่ทองลามานะพิมพ์ตนาสองร้อยบาทพระอานนท์ ท้าวโรพ่อวันชัยโกษาเสนาพร้อมญาติญาติบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาอุทิศให้พ่อใบแม่ราตรีโกษาเสนา พร้อมญาติญาติครูปัญญา ร้อยเก้าบาท บัตรอ่อนสุภาพพร้อมครอบครัวบำรุงธาตุขันธ์ หลวงตาพ่อปู่ภาวนากิจจาธรห้าร้อยบาทนางสาววราพรมนศิลป์ พร้อมครอบครัว บำรุงธาตุขันธ์หลวงตาพ่อปู่ภาวนากิจจาธร สามร้อยบาทแม่ อาจพุทธขินบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาพ่อปู่ภาวนากิจจาธรห้าร้อยบาทแม่รจนาแทนโอภา บำรุงธาตุขันธ์หลวงตาก็ห้าร้อยบาท นางสำรวยสมพงษ์เนาะเป็นบริเขียนให้อนุโมทนา ในกุศลศรัทธาเด้อแม่เจาะพดบุภาหนึ่งร้อยบาทแม่ประยุนตะลุวันหนึ่งร้อยบาท แม่โนพรจันทนัท ทำบุญคล้ายวันเกิดหลวงตาหนึ่งร้อยบาท ในคำแพงลูกน้อยอันนี้ก็ไม่ได้ลงจำนวนให้อนุโมท นาสาธุพ่อสุธีวีรศักดิ์ บ้านหลอกเผาสองร้อยบาทโปลีทาวโล สามร้อยบาท คุณยายขนมตารุวันพร้อมลูกหลานสองร้อยบาทพระศรี โน สามร้อยบาทพ่อสมจิตแม่นิ่มนวลสายศักดาสี่ร้อยบาทแม่ชีสวยผู้ละหง ลูกหลาน หนึ่งร้อยบาททำบุญทุกอย่างหนึ่งร้อยบาทรวมสองร้อยบาท แม่วันนี้บ่อโศกของครอบครัวบำรุงธาตุขันหลวงตาหนึ่งร้อยบาทแม่สว่างบุตรจันทร์พร้อมครอบครัว บำรุงธาตุขันหลวงตาก็สองร้อยบาท นางบุญ เอคำทองสุขรักษา บำรุงธาตุขันหลวงตาก็สองร้อยบาท คุณท่านนาบุญกอดหนึ่งร้อยบาทคุณสมสวยโชติกาเสถียรหนึ่งร้อยบาทแม่เสถียรธนพัฒน์ หนึ่งร้อยบาทแม่สุภารัตน์มนศิลป์หนึ่งร้อยบาทแม่จงกลนีสุตภัก หนึ่งร้อยบาทแม่สำอางนาดีบุตร หนึ่งร้อยบาทพระมหาอำนวยวชิระยาโนแม่ชีอุไรวันการสร้างนางลวงนางสาวยาดารัตน์ จันดีนางบุญมาเด็กชายปัจ ปัน สี่ร้อยบาท ลูกลูกหลานหลานหลวงปู่บุญส่งปุญญาโสภโน ใหญ่ปู่ขสินจากภูมิหนองนิโม บุตรตาหลวงตาปู่ภาวนาจิตตาทร หนึ่งบาทแล้วก็ลงทานขนมกะหรี่ปั๊บพร้อมน้ำลำไย อนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุบำรุงธาตุหลวงตา จากคุณ อาภที่ลม บ้านไผ่ใหญ่ในหนึ่งพันบาทแม่ลำไยบุตรจันทร์พร้อมครอบครัว บำรุงธาตุขันหลวงตาห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะ แสงชาติบำรุงธาตุขันหลวงตาในสามร้อยบาท นางสาวทัศนีศรีนาสันพร้อมครอบครัว สามร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ เอาสาธุน้ำล่ำนางล่ำอีกครั้งหนึ่งแน่เด้อสาธุ อนุโมทามินิพพานะปัจจโยโหตุ แต่ต่อไปเป็นพิธีสามีจีกรรมขอนิมนต์พระสงฆ์ สามเณรที่ลานด้านหน้านะครับนิมนต์ตอนนี้เลยครับนิมนต์นำบาตรมาด้วยสามีจีกรรมเสร็จก็จะได้ออกบิณฑบาตนะครับ เอาญาติโยมผู้สะดวกกันมานั่งล่างหญ้าด้านหน้านี่ให้มันเต็มเด้อไม่ออกเด้อ